กระทรวงแรงงานจัดนิทรรศการการเผยแพร่และสาธิตการนวดแผนไทยและสปาเพื่อสุขภาพ ให้บริการรองรับสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศ ที่มาติดตามทำข่าวการประชุม APEC ในครั้งนี้ครับ การจัดให้บริการนวดแผนไทยในครั้งนี้ครับถือเป็นการนำซอฟต์พาวเวอร์มาโชว์ให้สื่อต่างประเทศได้รับรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้รับรู้นะครับรวมไปถึงเป็นการสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้สื่อข่าวทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ ซึ่งเชื่อมั่นว่านี่จะเป็นช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยครับ ทั้งนี้ครับภาพรวมตั้งแต่การให้บริการตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน มีจำนวนผู้ใช้บริการกว่า 700 คน โดย 200 คนเป็นชาวต่างชาติครับสำหรับบูธให้บริการนวดแผนไทยและสปาเพื่อสุขภาพ เป็นการนวดคอ บ่า ไหล่ นวดตอกเส้น และนวดสปาหินร้อน ซึ่งในแต่ละวันจะมีพนักงานนวดกว่า 50 คน มาให้บริการวันละ 10 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการสาธิตทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อใช้ในการนวดไทยและสปาเพื่อสุขภาพ และยังมีการทำเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพให้บริการแก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วยนะครับ